สวัสดีครับ เช้านี้ก็มาพ้อกับบ่าวจ่อยคือเก่านะครับเนาะ ตอนนี้บ่าวจ่อยกำลังไปเบิ่งเห็ดเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งเห็ดอยู่เพชรบุรีครับ ไปไกลแหน่จักหน่อยอยู่ แถวนี้มันบ่มีป่าเห็ดเนาะครับเนาะ กำลังลงเขาครับ ฝนก็ตก บรรยากาศฝนรินครับตอนเช้านี้เนาะ เดี๋ยวไปพ้อกันพุ้นละครับ ป่าเห็ดพุ้นละเนาะครับเนาะ เฮาก็มาถึงป่าแล้ว ถึงป่าเห็ดแล้ว เฮาจะเข้าไปข้างในกันเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งข้างในเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่ามีเห็ด เห็ดมันออกยังเนาะครับเนาะ โอ้ มาพ้อเห็ดแล้วครับพี่น้อง พ้อเห็ดแล้ว นี่เนาะ เห็ดปวกครับ เห็ดปวก เห็ดปวกใหญ่ครับ แหกหมานเนาะ แหกหมานมื้อนี้เนาะครับเนาะ ดอกเห็ดกำลังขึ้นเนาะครับเนาะ เห็ดกำลังขึ้น เห็ดกำลังออก มามื้อนี้บานเลย อยู่เลิกเด้อครับ ฮากเพิ่นนี่ ขาดซ้ำ <laughs> ขาดซ้ำครับ ขาดไปครึ่งนึง เออ เอาไว้เป็นเสื้อมันซะ จำไว้หม่องมันออก เออ มาอยู่นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งเนาะพี่น้อง ฮะ ในบ้านเพิ่นมาเอานี่ครับนี่ เห็ดปวกครับ เนาะ พี่น้อง เห็ดปวกเนาะครับเนาะ
โอ้ โอ้ มันออก มันแค่นี้ ฮากนางอะ
เออ ฮากนางแค่นี้แหละเนาะครับเนาะ เห็ดปวกครับ เห็ดปวก เห็ดละโงกยังบ่พ้ออยู่ครับ เห็ดละโงกเนาะ
ออกมาเต็มคันรถเลย
คนกำลังหลั่งมาเนาะ เขาเจ้ากำลังหลั่งมาคือกันเนาะครับเนาะ อันนี้เห็ดไข่เนาะครับเนาะ นี่เห็ดไข่เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ เออ เห็ดไข่ก็ออกครับนี่ ไข่ก็ออกเนาะ นี่ครับ เห็ดไข่ เห็ดไข่เนาะ มันออกห่างเนาะครับเนาะ นี่
เดี๋ยวก็สิออก
มันออกห่างครับ มันออกห่างอยู่
สู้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  มันมัน
เห็ดไข่ทางนี้บ่ได้ออกคืออยู่อีกทางหนึ่งเนาะ
โอ้ย ถ้ามันออก มันออก
นี่เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดไข่ครับ มันออกห่างครับ ออกพื้นเรียบๆเลยครับพุ่นนะ เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ เห็ดไข่กำลังออกครับ ไข่กำลังออก ออกพื้นราบครับ เห็ดไข่ทางนี้เนาะ มันออกราบๆเนาะครับเนาะ มันบ่ได้ออกนำโพนนำหยังเนาะครับเนาะ นี่นะครับ นี่เนาะครับเนาะ บ่าวจ่อยมาหาเห็ดอยู่ป่านี่เนาะครับเนาะ น้องเนาะ ออกห่างครับ เห็ดมันออกห่างอยู่ครับ นี่เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่เนาะ โอ้ย เห็ดปวกตัวนี้ บ่แม่น นี่เนาะ นี่ดอกหนึ่งอยู่นี่ มีสองดอก ดอกน้อยๆนะครับ เห็ดปวกเห็ดไข่ครับตอนนี้ เห็ดละโงกยังบ่เห็นเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ยังครับ ยังครับ ลุ้นไปจักหน่อยก่อนเนาะ
นี่ดิ นี่ดิ นี่ดิ
เออ
อุ้ย มันเน่า
มันเน่าแล้วนี่ว่ะ มันเน่า
มันขึ้นบ่ได้
นี่ นี่ดอก เอาดอกนี้ ดอกนี้
มันขึ้นบ่ได้
ดอกหน่อยเนาะครับเนาะ เห็ดกำลังออกครับ แต่ว่ามันออกห่างครับตอนนี้ ตอนนี้มันกำลังออก กำลังขึ้นเนาะครับเนาะ
โอ้ย มันฝนบ่ถึงมัน
ว่าแม่นเห็ดไข่บ่แม่น เห็ดปวกครับ เห็ดปวก นี่เนาะพี่น้อง พี่น้องรู้จักบ่ครับว่า เนี่ย ต้นนี่หมากนี่เป็นหมากหยังครับเนี่ย หมากขะเมาครับ ต้นหมากขะเมา ถ้าขะเมาสุก
ขะเมา
ขะเมาสุกนี่เห็ดออกครับ เห็ดออกแล้วล่ะ
บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นขะเมา
ต้นหมากขะเมาครับ ปิดเลย ส้มครับ เห็ดกำลังออกเนี่ย ถ้าหมากอันนี้สุกอะ เห็ดกำลังออกแล้วครับ ตอนนี้ พี่น้องแซ่บเนาะ โอ้ บ่ได้กินโดนแล้วครับเนี่ย มาหาเห็ดก็เจอเลยครับ เจอลูกสุก มันบ่ทันสุกคักเนาะ พี่น้อง เพิ่มวิตามินซีได้ดีหลายครับ ครับพี่น้อง เห็ดไข่ โอ้ย งามหลายครับ งามหลาย
โอ้ย แตกแล้วอันนี้ มันเฒ่า
เฮ้ย สะออนหลายพี่น้องเอ้ย เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่เนาะ เห็ดไข่มาทาอยู่ครับ เนาะ นี่ดอกหนึ่ง เคลียร์เบิ่งด้วยแม่บ้าน เห็นบ่ เห็นมีอีกบ่ครับ เคลียร์เบิ่งอีกด้วย เนาะ ดอกหนึ่งเนาะ อู้ย มันสีเฒ่าแล้วตัวนี้ ขาอ่อนเลาะแหละแล้ว อยู่ข้างถนนเพิ่นย่างผ่านเนาะครับเนาะ นั่นรถ
เพิ่นไปจอดอยู่นี่
นั่นรถเพิ่นมาหาเห็ดคือกันครับ ไข่ครับ เห็ดไข่ ได้หม่องละดอกสองดอกตื่มกันเนาะครับเนาะ โอ้ มาเป็นยังบ่เสียเที่ยวอยู่ดอกครับงวดนี้เนาะ ไข่ เห็ดไข่ครับ ทั้งเห็ดไข่ทั้งเห็ดปวกนะครับเนาะ เนาะพี่น้อง รถเพิ่นก็มาหาอยู่ แต่ว่าเห็ดอยู่ตรงนี้เพิ่นย่างผ่านเนาะ ก็เลยพอดีเลยจังหวะเนาะพี่น้อง โอ้ย สะออนดอกเห็ดเนาะครับเนาะ แต่มันออกห่างเนาะครับเนาะ อุ้ย พี่น้องเอ้ย เห็ดปวกครับ เห็ดปวก เห็ดปวกครับ เห็ดปวกครับ มาเที่ยวนี้บ่เสียเที่ยวเนาะครับพี่น้องเนาะ บ่เสียเที่ยว มารอบที่สี่เนาะครับเนาะ มาป่า มาป่าเพชรบุรีครับ เขตป่าชุมชนของเพชรบุรีเนาะ บ่าวจ่อยบ่ตั๋วพี่น้องดอกว่าไปหาเห็ดอยู่ไสหม่องใดเนาะ บ่คือบาง
บางคลิป
บางคลิปที่เพิ่นออกเนี่ย เฮาคอมเมนต์ไปถามนี่ เพิ่นบอกว่าอยู่ใด จักอยู่หม่องใด จังหวัดใด เขตใด อำเภอหยัง เพิ่นบ่บอก บ่าวจ่อยบอกเบิดครับ แบ่งพี่แบ่งน้องกินนำกันเนาะครับเนาะ มีน้อยกินตามน้อย มาหาตามน้อยเนาะครับเนาะ ได้ตามน้อย พี่น้องเบิ่ง สุดยอดครับ สุดยอด แต่มันเกิดดอกเดียวเนาะ หม่องนี่ดอกเดียว ไก่ป่า อุ่นเนาะพี่น้อง ไก่ป่าครับ โอ้ ดูพุ่น โอ้ พี่น้องเห็นเห็ดบ่ครับพุ่น เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็ดปวกครับ เห็ดปวกนี่ เห็นบ่ครับ เออ เห็ดปวกครับ เห็ดปวก สามดอกครับ หม่องนี่ สาม สี่ครับ สี่ดอกเนาะ โอ้ ดอกนี่มันคิดออกสี่วะนี่
เอามัน นี่นะ ข้างๆ ก็หนึ่งอยู่นี่นะ
สี่ดอกเนาะ ห้าดอก โอ้ นี่มันซ่อนอยู่ มันซ่อนอยู่ครับ มันซ่อนอยู่เนาะ นะ ให้แม่บ้านเพิ่นเอา
เดี๋ยวเราต้องใส่เข้ามา
เออ มาเก็บเห็ดนำกันเด้อครับเด้อ เห็ดเพิ่งจะออกเนาะครับเนาะ เห็ดอยู่เพชรบุรีครับ อยู่เพชรบุรี ป่าชุมชน เขตป่าชุมชนครับ นะ บ่าวจ่อยบ่ตั๋วดอก มีหน่อยก็เอิ้นพี่เอิ้นน้องมาหาไปป่นไปแจ่วนำกันเนาะครับเนาะ เนาะ หม่องนี้เจอไป พ้อไปสี่ดอก ห้าดอกเนาะครับเนาะ มาเก็บเห็ดนำบ่าวจ่อยครับ เห็ดปวกทั้งรวมๆ มิตรแหละครับอยู่นี่ตอนนี้ เห็ดปวกกับเห็ดไข่เนาะ เห็ดปวกกับเห็ดไข่ครับ เนาะครับเนาะพี่น้อง เห็ดปวกครับ พอได้ไปป่นไปแจ่วอยู่เนาะครับ พอไปซุปอยู่เนาะ บ่ผิดหวังครับ มารอบนี้บ่ผิดหวังครับ ถือว่าพอได้ครับ พอได้ติดกะต่าเนาะ พอได้ติดกะต่าอยู่ครับนี่ ต้นขะเมาใหญ่ครับพี่น้อง พู้นนะ กำลังสุกเนาะครับเนาะ โอ้ ต้นใหญ่ดกต่างหากเนาะ ต้นขะเมาใหญ่ครับ มาหาเห็ดพ้อต้นขะเมา ขะเมาใหญ่ครับ ขะเมา กำลังสุก ใส่ปากเนาะ ส้มเป็ด พี่น้องเอ้ย อื้อหือ อีกดอกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ออกห่างเนาะ เห็ดมันออกห่างครับ ดอกน้อย เห็ดปวกครับ สิกลับบ้านแล้วเนาะครับ พี่น้องเนาะ กลับบ้านแล้วครับ บาดนี้ เอามาหาเห็ดมื้อนี้เนาะ บ่แม่นหาแต่เห็ดครับ แม่บ้านเอาหน่อไม้คือเก่าแล้วครับนี่ หน่อไม้ หน่อไม้หยังบุนี่ คนๆ นี่ เบิ่งเห็ดเฮาครับ เห็ดมื้อนี้เนาะ เก็บเห็ดมาเนาะ นี่แหละครับ เห็ดปวกนะครับ เห็ดปวก เห็ดปวกหลายกว่าเห็ดไข่นะครับ นี่ อันนี้เห็ดไข่เนาะ เห็ดไข่นะครับ นี่เห็ดไข่ เห็ดไข่ประมาณจักหกเจ็ดดอกครับ นอกนั้นเป็นเห็ดปวกนะครับเนาะ เห็ดปวก ก็พอได้ตำแจ่วนะครับ ได้พอตำแจ่วอยู่นำมื้อนี้เนาะ เฉพาะเช้านี้เนาะครับเนาะ มาเช้านี้ ก็จะกลับบ้านแล้วครับบัดนี้ สวยละ ตอนนี้ก็ 4 โมงจะ 5 โมง มาแต่พุ้นก็ 8 โมงนะครับเนาะ มาสวยจักหน่อย ก็จะกลับบ้านแล้วครับบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ บ่าวจ่อยมาหาเห็ดอยู่ป่าชุมชนเพชรบุรีครับ
ไข่แก้วหนึ่ง
กลับบ้านแล้วครับ บ่าวจ่อยกลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วครับมื้อนี้ เช้านี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจ่อยในเด้อครับเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ